Patch Note ห้าจุดศูนย์หนึ่ง Phoenix โดน buff กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง โยรุ buff และ nerf เค โอ รวมถึงระบบป้องกัน SMURF ครั้งนี้จะช่วยแก้ปัญหา SMURF ได้หรือไม่ เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันได้เลยนะครับ
Wait, this guy playing?
Is Phoenix back?
เติม วี อาร์ Point ที่ร้าน RichMan Shop เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียง Riot ไอ ดี และ Hashtag ในการเติม เพียงแอดไลน์ at RichMan Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือจะเติมที่หน้าเว็บ richman shop dot com ได้เลย และทางร้านก็ยังเติมเกมอื่นได้อีกหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends Mobile พับ จี Mobile หรือว่า อาร์ โอ วี skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับผ่านมา สิบ กว่าวันแล้วครับสำหรับด่านใหม่ที่เข้ามาล่าสุดอย่างด่าน Pearl เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆเล่นกันสนุกไหม ส่วนตัวผมนั้นผมคิดถึงด่าน Split จนใจแทบจะขาดแล้ว ใครเป็นแบบผมบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และสำหรับการอัปเดต patch ครั้งนี้ เรามาเริ่มที่ agent สุดร้อนแรงกันเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Phoenix นั่นเอง Curveball สกิลแฟลชของเขาระยะเวลาแฟลชสูงสุดเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที เป็น หนึ่งจุดห้า วินาที หรือก็คือศัตรูที่โดนแฟลชจะแฟลชนานขึ้นนั่นเอง ซ้ำยังไม่พอครับ แฟลชของ Phoenix ก็ยังจะระเบิดเร็วขึ้นด้วยนะครับ สกิลต่อไป สกิล Blaze กำแพงไฟของ Phoenix หลังจากที่ใช้สกิลนี้แล้ว Phoenix จะควักปืนออกมาได้เร็วขึ้นมากกว่าเดิมจาก patch ก่อนนั่นเองนะครับ และสกิลสุดท้ายนั่นก็คือ Run It Back สกิล ultimate ของเขา หลังจากที่ใช้สกิล Run It Back แล้ว จะกลับมาพร้อมกับเกราะที่มีตามเดิมก่อนการกดใช้สกิล ซึ่งบอกเลยครับการ buff ulti ครั้งนี้เป็นเรื่องที่โหดเอามากๆเลยนะครับ คิดสภาพถ้าสมมติเรามีเกราะเต็ม ห้าสิบ อย่างเงี้ย แล้วออกไปยิงศัตรูกลับมาก็ยังเต็ม ห้าสิบ เหมือนเดิมอ่ะ แม่งเหมือนมี สอง ชีวิตเลยนะครับ และผมคิดว่าการ buff Phoenix ครั้งนี้เป็นการ buff ที่โหดมากๆเลย ทั้งแฟลชทั้งกำแพงไฟ ทั้ง ultimate skill แทบจะครบเครื่องเลยครับ Phoenix ครั้งนี้ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าหลังจากการ buff ครั้งนี้ Phoenix จะโหดขึ้นมากขนาดไหน เราไปกันต่อที่ agent คนต่อไปกันเลย ซึ่งนั่นก็คือโยรุ สกิลที่ถูก buff ของโยรุก็คือ Dimension Rift Ultimate Skill ของเขานั่นเอง เพิ่มระยะเวลาของ Ultimate Skill จาก สิบ วินาทีเป็น สิบสอง วินาที และลดเวลาที่ใช้ในการออกจาก Ultimate Skill จาก หนึ่งจุดสอง วินาที เหลือ ศูนย์จุดแปด วินาที ก็คือ ulti นานขึ้น และออกจากสกิลได้เร็วขึ้น เราไปต่อที่ agent คนสุดท้ายกันเลย ซึ่งนั่นก็คือ เค โอ Fragment Skill Molly ของเขาโดน nerf ระยะครับ แต่ว่า Buff Effect นั่นก็คือรัศมีพื้นที่ Fragment ของ เค โอ ลดลงจาก สิบ เมตร เหลือ แปด เมตรครับ แต่ว่าจะทำความเสียหายทะลุสิ่งกีดขวางได้ แม้อยู่นอกระยะการมองเห็นด้วยนะครับ Ultimate Skill No One Walks Away ในตอนนี้จะมีเพียงเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นที่จะได้ยินเสียงการชุบชีวิต เค โอ แบบเต็มๆ ในขณะที่เขาล้มลงจาก Ultimate Skill ศัตรูจะได้ยินเสียงแค่การชุบชีวิตในตอนต้นแบบสั้นๆ เช่นเดียวกับการเก็บโอบลูกแก้วหรือว่าการติดตั้ง หรือว่าการกู้ spike นั่นเอง และหัวข้อสุดท้ายของการปรับ patch ในครั้งนี้ นั่นก็คือ ระบบ gameplay ตรวจจับ smurf รูปแบบใหม่ ระบบที่ทาง Riot อัปเดตเพิ่มเข้ามาก็คือ ระบบตรวจจับ smurf ที่ทีมงานออกแบบมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาว Valorant ที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือหมายถึง ไอ ดี ที่เพิ่งสมัครใหม่ ระบบนี้จะจับคู่การเล่นให้ไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่มีฝีมือเล่นใกล้เคียงกัน หรือถ้า ไอ ดี ใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามา login แล้ว skill การเล่นฝีมือการยิงเทพจัดๆในเกมต่อไปหรือว่าในแมตช์ต่อไป ก็จะจับไปเจอกับผู้เล่นที่มีฝีมือการยิงที่เทพพอๆกันให้เร็วขึ้นกว่าเดิมในแมตช์ต่อไปนั่นเอง แต่ระบบนี้ที่เพิ่มเข้ามานั้นจะใช้ในโซนอเมริกาเหนือเป็นที่แรกนะครับ และหลังจากนั้นถ้า Riot ตัดสินแล้วว่าระบบนี้สามารถแก้ปัญหาเรื่อง smurf ให้กับผู้เล่นได้จริงๆ ก็จะปล่อยออกมาให้อัปเดตได้เล่นกันทั่วโลกนะครับ และนี่คือการอัปเดตทั้งหมดของ Patch Note ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการ buff Phoenix แบบนี้ คิดว่าจะกลับมา run วงการอีกหรือเปล่าสำหรับนายร้อนแรงคนนี้ และระบบกัน smurf จะช่วยแก้ปัญหาการ smurf ได้หรือไม่ แสดงความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ